แต่งทางจังหน่อยครับแต่งทางจังหน่อย รู้สึกว่ามันจะหนืดนะครับรถเป่าๆมามันจะ กระเด้านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องๆเพื่อนๆชาวยูทูบมาพอกันอีกคือเก่าพี่น้อง
เอ็ม แปดห้าตัวแรง สี่สูบสี่จังหวะนะครับสำหรับเจ้า เอ็ม แปดห้า นี่นะครับพี่น้อง Direct Injection Turbo แปดสิบห้าแรงม้านะครับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้าซีซีนะครับ อ่า อ่ารอบพันสี่ถึงพันหกพี่น้องสำหรับรอบของเบิ้ล อ่า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ อ่าเมื่อนี้เมืองไพรดั้มซิ่งนะครับเสียนุเมื่อนี้มารวมงานกับทีมงานทรัพย์สถิตเฮาคือเขาพี่น้อง สวัสดีครับ เสียนุครับ อ่าล็อกกี้ อุรัตดาประดับยนต์ ตามมาด้วยเสียปลิกดั้มซิ่งนะครับ อ่าเมกา จอมลั่นจอมลั่น เอาขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ยังสายพันธุ์
อะ
ยังสายพันธุ์
มีแต่เสียงสายพันธุ์ โอ้ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย อ่าเมื่อนี้ทีมงานทางเมืองไพรเฮากับมาร่วมงาน อ่ากับทรัพย์สถิตนะครับ อ่าเสียพลิกดั้มซิ่งหรือว่าปอเจริญทรัพย์ นี่ก็เสียนุนะครับล็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าแรงมา สังกัดฟ้ารัดดาทรัพย์นะครับ โชเฟอร์เฮาไม่ได้เอิ้นเสียหลิว เสียหลิวทางดอนแก้วนะครับ เป็นโชเฟอร์ แมคโครเฮามานี่ รอรอครับรอรอ รอรอแรงแรง อ๋อ อ่ะเจอดินไส้เนิร์ดกันมื้อนี้พี่น้อง อ่ะหินตาลการยางนะครับตัวนี้ อ่ะเสียบพริกดั้มซิ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมานะครับ จัดเต็มครับจัดเต็ม อ่ะมื้อนี้มีแต่รอๆพี่น้อง สำหรับทีมงานรถดำเฮามื้อนี้ อันนี้ล็อกกี้เสียนัดนะครับ อูรดานะครับ อูเดียวกันกับเสียนุ แล่นน้ำกันเจ็ดขั้นพี่น้อง นะครับรถดำเฮามื้อนี้ หลายๆทีมงานนะครับมาแล่นร่วมซอยกันมื้อนี้พี่น้อง บ่ต่ำก็ลอยเที่ยวว่าสั้นพี่น้อง อ่าน่าจะขาดใหญ่พอสมควรเนาะครับ โอ้โห ลั่นสุดๆครับเสียบพลิก อ่า เอ้า เอ้าฮือเอ้าฮือ เอา เอา เนินครับเจอเนินครับ เอา ดันจักหน้อยครับ โอ้โห โอ้โห ลั่นสุดๆพี่น้อง <laughs> โอ้ เจ้าเจ้า เอาเสียนัดครับร็อกเก้ร้อยเก้าห้า อ่ารอๆเลยพี่น้อง อ่าตามมาด้วยเมกาเสียน้อยครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรกมานะครับนี่ อ่าฝาไทยพอปิดนะครับ ขุดเอาปลามันเลยพี่น้อง เจ้าของเพิ่นว่าขุดเอาเลยครับว่าซั่น ผมบ่ทันมีเวลามากลว่าซั่น พนังยั่งขาดนะพี่น้อง ว่าถามเพิ่นว่าประมาณร้อยรถจักสิเต็มบ่เต็มว่าซั่น เอา จัดไปครับ เอารอๆพี่น้องรอกกี้ เสียนัด สังกัด ฟารดาทรัพย์นะครับสำหรับเสียนัด เมืองไพรดั้มซิ่งมาแต่ทางอำเภอเสคือกันพี่น้อง อ่านิ่มๆครับ เบิ่งกันรอๆพี่น้อง อูช่างแอดนะครับมาแต่ทางชุมพลบุรีเฮาพุ่นละพี่น้อง วันนี้โชเฟอร์เฮากับเสียหลิวนะครับ เสียหลิวบ้านดอนแก้วนะครับ โอ้คันซี่นี่ใหญ่ขนาดพี่น้อง อ่ะไป มานั่งแม่น้ำยั่งนะครับ ทางบ้าน หนองผักตบตำบลเล่าน้อยอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา ก็ยังดำเนินการไปเรื่อยๆครับเป็นมือที่สองพี่น้อง อ่ามื่อนี้บ่น่าจะจบครับ อ่า น่าจะเป็นมืออื่นพี่น้องอ่า เอาล็อกกี้พี่น้อง อ่าเสียต้นยูทูบนะครับร้อยเจ็ดหาแรงมา เออเนินๆครับรอดบ่ โอ้โห ถือว่าเฟื่องไทยนี่แน่นอนอยู่ เป็นแปดห้าสี่ศูนย์ตัวแรงครับ อืม เอาพี่ล็อกครับ ร้อยเก้าห้านะครับนี่ เสียเอกสารคามครับ คนดังทางสารคามพี่น้อง วันนี้เพิ่นก็ มีโอกาสมา ร่วมงานทาง ทีมงานทรัพย์สถิตของเขานะครับ รอๆเลยนะครับ รอๆลั่นๆแรงๆพี่น้อง จัดเต็มนะครับโอ้ แต่แม่นงามพี่น้องเอ้ยรถ อากาศมื้อนี้มีลมกระโชกพี่น้อง อ่า ลมกระแห้งจักหน่อย อากาศก็ครึมๆ อ่าคือจังฝนสิตก อ่าแต่ก็อากาศ รู้สึกว่าบ่ฮ้อนเท่าใดนะพี่น้อง คล้ายๆคือจังฝนสิเบิดนะพี่น้อง อ่าเป็นลมเย็นๆ อ่าคล้ายๆลมหนาวไหมพี่น้อง แต่ว่า อ่ะก็ได้แต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยจะสว่าบ่มีฝนมาอีกเว้ย อ่ะเขามาสิได้เกี่ยวเนาะพี่น้องคันเบิดไว้ปานนั้น อ่ะบ่น่าจะแม่นดอกพี่น้องผมก็เว้าไปสละ หกวีเก้าห้าพี่น้อง รอยยี่หาแรงมานะครับ ปั๊มโคมัตสุ อ่ะ น้ำหนักปฏิบัติการยี่สิบตันพี่น้องสำหรับเจ้าคุณปู ไวแท็กแปดสิบเซนนะครับ โลโลเจ็ดลูกแคเรียสองโตนะครับ อ่าปุงกี ศูนย์จุดแปดสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับ เมื่อนี้อาจารย์เหลียวเป็นผู้จัดให้ทีมงานนะครับ อ่าตักใส่ฮิล็อกอ่าเสียเอกสารคามนะครับ เอา ลุ้นกันพี่น้อง อ่าแรงแรงรอรอลั่นลั่นพี่น้อง เนิดเนิด เอา เอ โอ้โห นำรุ่นกันเลยครับ ลั่นลั่นแบบนี้ผมชอบ อ่าอยากเนิดตลอด จนถึง ถนนลาดยางนะครับอ่าถนน อ่าเป็นป่ามันพี่น้อง อ่าไถป่ามันก็เจ้าถิ่มเลยนะครับ เฮ็ดเป็นหนทางเที่ยว เอาเสียนุ เออ โอ้ เบิ่งหมอเพิ่นนะครับ เออ เออ อ่ะปลามันก็ อ่ะได้ประมาณสิบเดือนนะครับ ได้ซ้ำนี่ละพี่น้องสิบเดือนเบิ่งเอาโลด เพิ่นบ่มาดูแลนะครับปลูกแล้วเพิ่นก็ไปกรุงเทพ อ่ะปุ๋ยก็บ่ใส่พี่น้อง บ่ได้หยังนะครับ เออจักสิว่าจังไดพี่น้องปุ๋ยก็แพงนะครับ อืม เอาร็อกกี้ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา นี่ เอา โอ้ สบายสบายครับ อ่ะบอลั่นนะครับแต่ว่าแรงพี่น้อง อ่ะเสียนูครับ พี่ล็อก เนิร์ดครับเจอเนิร์ดครับไหวปะ เอออยู่โอ้บ่อยู่เว้ย
เสียเล็กเฮ็ดโหดเนาะ
เสียเล็กบ่
เขาก็ว่าเลี้ยงน้องเนาะ
เออ เสียเล็กบ่เลี้ยงว่าสั่น จานหลิวว่า
จ้อยเบิดแล้วนี่มาอยู่น้ำเสียเล็กสองมือ
เออ มาอยู่น้ำเสียเล็กสองมือจ้อยว่าสั่นครับ อ่านพุ่งหายว่าสั่น
ใส่ใครเฮาใช่ป่ะ
<laughs>
โอ้ยคันเร่งมันคือบ่เร่งให้กูได้ว่ะ
อ่าปิดท้ายด้วยสมอนะครับ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง กับทีมงานทรัพย์สถิตของเฮา อ่ามื้อนี้งานบ่จบดอกพี่น้อง น่าจะเป็นมื้ออื่นพุ่นละ แต่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมสมบัติดั้มซิ่งนะครับ ให้แรงเชียร์ แรงใจมาตลอดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ของสมบัติดั้มซิ่งขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง เมื่อนี้โชเฟอร์เฮากับอาจารย์หลิวนะครับ ทางบ้านรถเจ้าพี่น้อง เป็นผู้จัดนักจัดเต็มให้ทีมงานมื่อนี้ นะครับ อ่าล่าด้วยน้องฟางดั้มซิ่งนะครับ <laughs> อ่าน้องฟางผู้เดียว มีผู้หญิงผู้เดียวครับผู้อ่า สาวฟางดั้มซิ่งนะครับ มานี่ เอาเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง เมื่อนี้ล่า ปิดท้ายด้วยสมองกัน ครับ อืมอยู่ อยู่ อ่ะบ่อยู่เว้ย อ่ะลากันซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ